Shimano Majestic เหยื่อ
โอ้ชิดจักเถื่อน
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะ
โอ้ย
อันนี้มันของปลอมนะของปลอม
เออ
เหยื่อปลอม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอาของแท้ ลอง นี่ F3.5 มาดู
ก็ดูอยู่นี่
F3.5 มันจะยากจังวะ
โอ้ย
F3.5 อัน Majestic
โอ้ย
Shimano Majestic รอบ Cat King
เกตคิงโอ้
Silver มา ไปลองกัน
ไปนี่ ว้าฮ่าฮ่า นี่สีดังอยู่นี่
นะ มีความสวยๆเลย
อืม
นี่เอาสิ
นู่นนู่น นี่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 
กันดีนี่
ไม่กัด
มันเป็นตัวยังไงว่าป่า
เนี่ย
แผ่นที่สวยครับ Shimano Majestic ได้กันก่อน เอาไปแล้วก็ไปหาเหยื่อเลย ป่ามันอยู่ใส่ป่า ฮะ ยังไงฮะสนิท
บ่มี บ่
ป่าอยู่ตรงนั้นเอง
นี่นี่เห็นนี่
เองมันเลยไป ลงมา
จะไม่เกรงใจ
ปลาก็จะกัด บึบ
มันคือบุกเกิดอ่า